ทุกคนคะมื้อนี้ข่อยเลิกงานแล้วข่อยก็ตรงดิ่งมาบ้านป่าเลยนะคะอ่าข่อยหิวข้าวแฮงข่อยก็เลยอ่าเฮ็ดแนวกินเรียบร้อยแล้วนะคะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็บองปลาร้านะคะเดี๋ยวข่อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยนะคะแล้วก็ทอดไส้กรอก นี่นะคะบองปลาร้าที่เหลือที่ซื้อจากคนไทยนะคะ เป็นตาแซ่บหรือเปล่าคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันก่อนนะคะเราจั่งค่อยคุยกันค่ะ มาค่ะทุกคนมาจกข้าวเหนียวกับแจ่วบองนำกันนะคะ โอ้ยข้าวเหนียวบ่มีข้าวข้าวเย็น เป็นคือข้าวบ่สุกนี่ล่ะค่ะทุกคน ติดมือ กินข้าวอิ่มแล้วก็ออกไปข้างนอกนะคะทุกคนอากาศหนาวข่อยเลยใส่เสื้อกันหนาวนะคะ อากาศข้างนอกก็หนาวเย็นจ้วยจ้วย ปุ๊ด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  ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด อืม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ พ้อกันยามแลงคือเก่าล่ะค่ะ อากาศหนาวๆเย็นๆวีลมวีวีอยู่ค่ะทุกคน มื้อนี้ข่อยก็จะมาอัปเดตอาการป่วยของพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์อวยพรให้พ่อใหญ่ฝรั่งอ่าหายป่วยนะคะ ตอนนี้มื้อนี้น่ะเลาก็กินข้าวได้หลายเติบแล้วล่ะค่ะทุกคน มื้อเช้านี้น่ะข่อยโทรไปเลาก็บ่ได้รับอ่าโทรศัพท์ข่อยดอกค่ะ อ่า แล้วทีนี้ตอนที่ข่อยใกล้จะเลิกงานน่ะค่ะเลาก็เลยโทรมา อ่าเลาก็บอกข่อยนะคะว่ามื้อนี้กินข้าวได้หลายแล้ว แล้วก็หมอก็ฉีดมอร์ฟีนให้สองเทื่อน่ะค่ะ อ่า เมื่อวานนี้ก็ฉีดมอร์ฟีนสองเทื่อ มื้อนี้ก็สองเทื่อนะคะทุกคน เขาก็จะรอเบิ่งอาการเลานะคะ ถ้าอ่าอาการเลาทรงสิบ่เจ็บหลายบ่ปวดหลาย เขาก็จะลดอ่ามอร์ฟีนลงนะคะ แต่เลาก็เว้าให้ข้อยฟังว่าก็ยังปวดอยู่นะคะทุกคน อ่า แล้วก็อ่ามื้อวานนี้ที่เพิ่นสแกนสมองกับอ่าอ่าสแกนหน้าเอิกเลาน่ะค่ะ อ่าผลออกมาแล้วเขาว่าบ่เป็นหยังว่าซั้นค่ะทุกคน แต่อาการเลาก็ยังอ่าเจ็บยังปวด อ่า แล้วก็ยังลุกบ่ได้อยู่น่ะค่ะ แต่เลาน่ะขยับนั่งนิดหนึ่งเพราะว่าหมอบอกให้เลาน่ะอ่าขยับนั่งตอนที่เลาน่ะจะกินข้าวน่ะค่ะ แต่เลาน่ะก็อ่าทรมานน่ะค่ะทุกคน คือหมายความว่าอ่ายังเฮ็ดอิหยังยังติงคิงอิหยังบ่ได้หลายดอกค่ะก็ปวดอยู่คือเก่าน่ะค่ะ อ่าเลาก็เลยจ่มให้ข้อยฟังน่ะค่ะว่าคันหมอบ่เฮ็ดหยังอ่าก็อยากมาอยู่บ้านว่าซั้นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยบอกว่าหมอกำลังเบิ่งอาการอยู่ว่าเขาสิรักษาไปแบบวิธีใดข้อยเลยบอกเลาจั่งซี้น่ะค่ะ ไก่เสียงดัง <laughs> ข้อยก็บอกให้เลาใจเย็นเย็นน่ะค่ะ มาอยู่บ้านแฮ่งสิลำบาก เพราะว่าบ่มีคนดูแลน่ะค่ะทุกคน ผู้ใดสิมาอ่าโจม ผู้ใดสิมาอ่าจับช่วยแม่นบ่ค่ะ เลาก็คิดว่าหมอน่ะบ่เฮ็ดหยังให้เลาดีขึ้น เลาก็เลยน้อยใจน่ะค่ะ แล้วทีนี้เลาน่ะบอกข้อยนะคะว่าเฮ็ดอาหารไทยมาฝากแหน่ว่าซั้นค่ะ ข้อยก็เลยว่าสิไปเยี่ยมเลามื้ออื่นนะคะ เพราะมื้ออื่นเป็นวันหยุดวันเสาร์นะคะ ข้อยก็จะเฮ็ดอาหารไทยแล้วก็ อ่า เลาว่าเอาไอติมมานำว่าซั้นค่ะทุกคน ก็สิซื้อไอศกรีมไปให้เลานะคะ เมื่อวานนี้ข้อยก็ อ่า ได้เว้าให้ทุกคนฟังนะคะ อ่า เกี่ยวกับว่า อ่า คู่สามีภรรยาที่มาอยู่ในประเทศสวีเดน อาจจะต้อง อ่า หารกันออกเงินกันอิหยังซี้นะคะ แล้วข้อยน่ะก็เลยเว้าให้ทุกคนฟังเรื่องที่ อ่า เงินของข้อย ข้อยส่งบ้าน แล้วก็ใช้หนี้ใช้สิน นั่นก็บ่ บ่ได้หมายความว่าข้อยบ่ได้ใช้จ่ายอยู่ในบ้านนะคะทุกคน เพราะว่ามี เอฟ ซี อ่า หลายท่านนะคะที่เข้าใจข้อยผิด แต่ว่า เอฟ ซี ที่ติดตามข้อยมาตลอดก็คงจะรู้นะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างข้อยน่ะ อ่า ใช้จ่ายอยู่ในบ้านนะคะ รวมถึงใช้หนี้ช่วยเลาพร้อมนะคะ อ่า บ้านหลังนี้เลาส่งธนาคารน่ะเดือนละ สามพันห้าร้อย นะคะทุกคน แต่ว่าข้อยออกช่วยเลาเดือนละ สองพัน นะคะ แล้วทีนี้ค่าน้ำค่าไฟข้อยก็เสียนะคะทุกคน ค่าอาหาร อ่า ค่าทุกอย่างในบ้านจิปาถะนะคะ หมายถึง อ่า ค่าของใช้ของสอย แล้วก็ค่าน้ำมันรถที่ข้อยไปทำงานจั่งซี้นะคะ ถึงแม้ว่าข้อยจะขี่รถเลา เลาขับรถให้ข้อยในช่วงนั้น แต่ข้อยก็เป็นคนเติมน้ำมันนะคะ อันนี้ที่ข้อยมาอธิบาย เพราะว่ามี เอฟ ซี อ่า บางท่านนะคะที่บ่เข้าใจข้อยที่ยังบ่ทันได้ อ่า ไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่ข้อยเว้านะคะทุกคน อ่า ที่ข้อยเว้าถึงความดีของเลาก็คือว่าเลาน่ะบ่ได้มีปัญหาเรื่องที่ข้อยส่งเงินกลับบ้านบ่ได้ห้ามนะคะ อ่า แล้วแต่ข้อยสิเฮ็ด เพราะว่ามันเป็นเงินที่ข้อยหาได้ แต่ข้อยน่ะก็ อ่า เงินส่วนหนึ่งข้อยก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ เพียงแต่ว่าเลาน่ะบ่สามารถที่จะมาใช้จ่ายเงินนำข้อยได้ เพราะว่ามันเป็นเงินข้อย อันนี้ข้อยอยากที่อธิบายให้ อ่า เอฟ ซี ที่ อ่า ยังบ่ทันได้ อ่า เบิ่งคลิปเก่าๆของข้อยนะคะ ที่ข้อยใช้คำว่าเห็นแก่ตัวของข้อย อ่า เมื่อวานนี้ที่ข้อยลงคลิปไป นั่นก็ข้อยก็อยากที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับ อ่า ผู้หญิงไทยหลายๆท่านนะคะที่แต่งงานกับ อ่า คนสวีเดน แต่ว่าเขาน่ะบ่มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินส่วนตัวที่เขาหามาได้นะคะ เขาต้องให้ อ่าสามีรู้ทุกบาททุกสตางค์นะคะว่าเขาได้เงินมาจากไหนบ้าง แล้วก็อ่าเวลาส่งบ้านจั่งซี้สามีน่ะบ่อนุญาตก็บ่ได้ส่งนะคะทุกคน แล้วนี่ล่ะที่ข้อยมาเว้าความดีของพ่อใหญ่ก็คือว่าข้อยสามารถส่งเงินกลับเมืองไทยได้อ่าเท่าที่ข้อยต้องการนะคะเลาน่ะบ่เคยห้ามนะคะขอแค่ละข้อยน่ะช่วยเหลือเลาอ่าใช้หนี้แล้วก็ส่งบ้านแล้วก็อ่าเติมน้ำมันรถแล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินคือทุกอย่างอยู่นี่ข้อยรับผิดชอบนะคะส่วนเงินของเลานั่นเงินบำนาญที่เลาได้น่ะเลาก็ใช้หนี้ของเลานะคะอ่าแล้วเลาเอาไปใช้อิหยังอย่างอื่นข้อยก็บ่ได้ไปอ่าสนใจนะคะข้อยก็บ่เคยถามว่าเงินเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังแหน่แต่ก่อนข้อยเคยถามว่าข้อยมารับใช้หนี้ช่วยเจ้าน่ะมันน่ะสมควรอยู่ติข้อยเลยว่าจั่งซี้เพราะว่าเจ้าน่ะเป็นหนี้มาตั้งแต่เจ้าบ่ทันได้รู้จักข้อย <laughs> ข้อยก็ว่าจั่งซี้นะคะทุกคนเลาก็บ่ได้ตอบข้อยดอกค่ะเพียงแต่ว่าเลาก็อ่าแค่ขอร้องข้อยเท่านั้นล่ะค่ะว่าให้ข้อยน่ะช่วยเหลือเลาบ้างนะคะแต่ข้อยก็บ่เคยปฏิเสธนะคะข้อยก็รับผิดชอบคือเก่าหลายท่านนะคะที่ยังบ่เข้าใจข้อยนะคะเพราะว่าอาจจะบ่ได้ติดตามอ่าข้อยมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าข้อยเป็นจั่งใดนะคะอ่ามีคนบอกว่าดีแล้วที่คิดได้ <laughs> ดีกว่าบ่ได้คิด <laughs> ที่ข้อยเว้าไปคลิปที่แล้วน่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้น่ะเลาน่ะป่วยข้อยก็เลยอยากที่จะมองหาแต่ส่วนดีๆของเลานะคะส่วนที่บ่ดีข้อยก็จะอ่าผ่านไปก้าวผ่านไปนะคะพอมีหลายๆท่านนะคะที่อ่าเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าอ่าคนเราน่ะอยู่นำกันบ่ถึงร้อยปีอายุบ่ยืนปานนั้นนะคะขอให้อ่าคิดแต่สิ่งดีๆถ้าเราคิดสิ่งบ่ดีจั่งซี้เราก็อยู่นำกันบ่ยืดอิหยังซี้นะคะทุกคนอ่าที่ข้อยเอามาเว้าอีกข้อยก็อยากให้อ่าคนที่บ่ทันได้เข้าใจเข้าใจข้อยนะคะว่าอ่าจริงๆแล้วน่ะข้อยน่ะอ่ารับผิดชอบทุกอย่างในบ้านน่ะค่ะอ่าแม้แต่ตอนที่ข้อยเลิกกันกับเลาแล้วข้อยออกไปจากบ้านนี้ข้อยก็บ่เอาหยังติดตัวไปจักอย่างเลยล่ะค่ะทุกคนอ่าขนาดรถสองคันที่ข้อยซื้อเป็นเงินข้อยน่ะข้อยยังให้เลาเลยน่ะค่ะแล้วพอเลาจะขายรถอ่าเลาก็ขายคืนให้ข้อยน่ะค่ะทุกคนถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาคงจะอ่าบ่ซื้อคืนดอกค่ะอันนี้ข้อยก็มาเว้าให้คนที่บ่เข้าใจข้อยอ่าฟังซื่อๆนะคะอ่าว่าที่ว่าข้อยน่ะอ่าดีแล้วที่คิดได้ <laughs> แต่ข้อยน่ะก็ดีใจนะคะข้อยก็ซาบซึ้งใจที่ เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆท่านน่ะอ่าคอยให้กำลังใจข้อยนะคะอยู่เคียงข้างข้อยมาตลอดเลยข้อยบ่รู้ว่าจะอ่ากล่าวคำใดขอบคุณถึงจะเหมาะสมถึงจะสาสมที่อ่าให้กำลังใจข้อยอยู่เคียงข้างข้อยนะคะมีคุณพี่หลายๆท่านนะคะข้อยก็อยากเอ่ยนามพร้อมนะคะแต่ว่าก็หลายคนเกินไปนะคะก็เลยอ่าบ่เอ่ยนามนะคะทุกคนถ้าเอ่ยบ่ทั่วถึงอาจจะเฮ็ดให้คุณพี่น่ะอ่าน้อยใจนะคะก็เลยบ่อยากเอ่ยนามนะคะแต่ว่ามาดามบ้านนอกก็ขอขอบคุณอ่ามากๆนะคะที่อ่าเป็นห่วงเป็นใยฮักมาดามบ้านนอกคือลูกคือหลานคือน้องคือนุ่งนะคะมื้อนี้ข้อยก็ได้บอกพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะว่า เอฟ ซี ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็อวยพรให้หายไวๆเลาก็เลยอ่าฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะคะเลาจำได้นะคะว่าอ่าปีที่แล้วน่ะที่เลาตกงาน เอฟ ซี น่ะก็อวยพรให้เลาได้งานนะคะแล้วเลาเลาก็ได้งานอีหลีพอได้งานแล้วก็เลยไปติดสาว <laughs> ได้งานได้เฮ็ดงานบ้านผู้สาวนะคะทุกคนก็เลยได้ไปติดสาวก็เลยได้นอกใจข้อย <laughs> เลาว่าอ่าถ้ามีโอกาสเลาก็อยากที่จะอ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะคะแล้วก็อยากขอโทษนะคะที่เฮ็ดให้ข้อยเสียใจว่าซั่นค่ะทุกคนอันนี้น่ะเลาบอกว่าเลาน่ะสำนึกผิดนะคะที่เลาเฮ็ดให้ข้อยเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่านะคะอ่าต่อไปเลาว่าจะบ่เฮ็ดอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> เลาคงเบิ่งสภาพเจ้าของคงจะไปไหนไม่ได้แล้วค่ะทุกคนอากาศก็หนาวหนาวค่ะค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอากาศหนาวคักอีหลีค่ะ